สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบนะครับ คลิปนี้ถ่ายไว้เป็นอาทิตย์แล้วครับ แล้วก็ตัดไว้แต่ว่ายังไม่มีเวลาลงเสียงนะครับ ช่วงนี้งานเยอะจริงๆทำงานแบบแทบทุกวันเลยนะครับผม แล้วก็คลิปนี้ก็ก็ไม่มีอะไรครับ คือผมก็ อยากเอาเขาไปขี่วอร์ม อยากเอาไปขี่ให้ เลขกิโลมันขึ้นเยอะๆครับ เพราะว่า มันใกล้จะ พันหกร้อย เต็มทีแล้วผมก็อยากจะเอาไปเช็ค พันหกร้อย โลเร็วๆนะครับ ก็ไปวน เนี่ยขี่อยู่ในหมู่บ้านเดี๋ยวทะลุไปแล้วก็ไปวนที่ เอ่อเส้นทางที่จะไปวังน้อยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ วนกลับบ้าน นะครับผม แต่คลิปนี้เนี่ยนะครับก็ มีความคิดอยากจะมาแชร์ เรื่องรถให้ เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ก็ ผมเนี่ยนะครับไปเจอพอดแคสต์อันหนึ่งนะครับ ก็ก็ฟังพอดแคสต์ผมเป็นคนชอบฟังพอดแคสต์นะครับ ก็ เขาก็พูดได้ดีนะครับ แล้วก็พูดเหมือนกับที่ ใจผมรู้สึกแหละนะครับ ซึ่งที่ผมเคยพูดไปหลายคลิปมาแล้วแหละว่า จริงๆเนี่ยผมน่าจะรู้สึกแบบนี้ได้มาตั้งหลายปีแล้ว จะได้ไม่ต้องมาเสียตังค์เยอะนะครับ เขาพูดถึงเรื่องของ ของรถครับ เอ่อไม่ใช่มอเตอร์ไซค์นะครับ ของรถหรือว่าของสิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ ที่เราชอบนะครับ ที่เราชอบที่เราใช้อยู่ นะครับ เอ่อ เรื่องนี้ผมเคยพูดในตอนที่ผมเอา ซี แอล ห้าร้อย มารีวิวนะครับ เป็น เป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวเหมือนกัน สามสิบ กว่านาทีเคยพูดไปแล้วล่ะนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผม เอ่อ recap ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะผมรู้สึกว่า มัน มันดีอ่ะ อยากพูดให้ฟังนะครับ ก็ เขาพูดถึงเรื่องรถครับ รถที่ดี สำหรับเรา นะครับ เอ่อ รถที่ ที่ใช่สำหรับเราเนี่ย บางที มันอาจจะไม่ใช่รถที่ ที่แพงที่สุด รถที่เท่ที่สุด หรือว่า รถที่แบบเราขี่แล้วทุกคนฮือฮาที่สุด นะครับ แต่ รถที่ดีที่สุดสำหรับเราเนี่ย รวมทั้งผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็คิดแบบนี้เหมือนกัน คือรถที่มันจะไม่สร้างภาระให้กับเราครับ หลายคนนะครับ รวมทั้งผมด้วยเหมือนกันนะครับ ผมก็ซื้อรถเงินผ่อนนะครับ หลายคนก็คงซื้อรถเงินผ่อนเหมือนกันนะครับ เอ่อ การซื้อรถเงินผ่อนเนี่ย เราก็ต้องดูหลายๆอย่างนะครับ เอ่อ เราต้องดูว่าเราต้องใช้เงินดาวน์เท่าไหร่นะครับ เราต้องมีภาระผ่อนรถคันนี้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผม ผมมีความคิดเสมอว่าการผ่อนทุกสิ่งอย่างเนี่ย มันไม่ควรเป็นการผ่อนที่ทำให้เราใช้ชีวิตลำบากหรือเราจะใช้ชีวิตไม่ได้เลยนะครับ บาง บางอย่างผมเคยผ่านมาแล้วนะครับ บางทีผมอยากได้อะ ผมก็เลือกที่ผมจะจ่ายเงินผ่อนต่อเดือนเยอะซื้อรถที่ราคาสูงมากนะครับ อันนี้พูดถึงรถยนต์นะครับ รถทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์นี่แหละนะครับ แล้วก็มันเกิดภาวะเครียดขึ้นมาครับ เพราะว่าคือเงินที่ผมหามาได้มัน มันจมหายไปกับการผ่อนรถหมดเลยครับ มันจมหายไปกับดอกเบี้ยเงินกู้ที่ ที่เราต้องจ่ายให้กับแบงก์หรือว่าสถาน เอ่อ หรือ หรือสถานการเงินต่างๆนะครับ สถาบันการเงินต่างๆที่เราไปทำเรื่องกู้ไว้ อันเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่บางที บางทีเราก็รู้นะ รู้ทั้งรู้แต่ว่าความอยาก ความชอบ หรือความอะไรก็ไม่รู้แหละ มัน มันบังตาเรา แล้วมันก็รู้สึกว่าในช่วงเวลานั้นเราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย เอานะ ผ่อนได้ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ก็ช็อตบ้างอะไรบ้าง ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาใหม่ เดี๋ยวหาเอา ซึ่งการคิดแบบนี้ ถ้าใครที่ทำได้มันก็ทำได้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็น้อยคนนะครับ ที่มันจะทำได้ เพราะว่าการที่เราจะเกิดความคิดแบบนี้ขึ้นมานั้นหมายความว่าค่าผ่อนรถแต่ละเดือนของเรานี้มันตึงแล้วนะครับ คือถ้าเดือนไหนเราช็อตขึ้นมางานเราเงินไม่ออกขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ บรรลัยเกิดเหมือนกันนะครับ คือผมก็เลยเข้ามาในจุดที่ผมอยากแชร์นะครับว่าบางทีเนี่ยนะครับ รถที่ดีที่สุดสำหรับเราเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่รถที่เราชอบที่สุดก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่รถที่เราเล็งไว้แล้วเรา เรารู้สึกว่าเฮ้ยคันนี้แม่งใช่ ใช่ที่สุดแล้ว มันอาจจะใช่ครับ มันอาจจะใช่ แต่มันอาจจะใช่ในอีกเวลาหนึ่งที่ ที่เรามีความพร้อมมากกว่านี้ ถ้าเกิดว่าณเวลานี้เรามีความพร้อมอยู่แค่นี้ ผมก็ถือว่าถึงแม้ว่าจะชอบแค่ไหนก็ตามนะครับ ผมก็ถือว่ารถคันนั้นเนี่ยก็ยังไม่ใช่รถที่ใช่สำหรับผม เพราะว่า เราไม่ได้มีรายจ่ายกับการผ่อนรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวนะครับ เรามีทั้งค่าใช้ชีวิตนะครับ ค่า ค่าดูแลครอบครัว ค่า เอ่อ รายจ่ายประจำเดือน รายจ่ายประจำวันที่เราจะต้องเสียไปในการที่เราจะดำเนินชีวิต หรือเราจะเติมน้ำมันเพื่อพาตัวเองไปทำงาน หาเงิน แล้วก็เอาเงินที่เราหาได้มาผ่อนนะครับ เรายังไม่ได้รวมถึงการที่เราจะใช้ชีวิต เราจะไปเที่ยว เราจะให้รางวัลตัวเองกับการที่เราจะพารถคันโปรดของเรา แฟนของเรา ครอบครัวของเราไปเที่ยวเลยนะครับ คือผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็คงคิดได้อยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ประเมินเรื่องของ ของตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมเคยผ่านช่วงเวลาประมาทแบบนี้มาแล้วเนี่ย ผมแบบไม่เอาอ่ะ จะเอาอ่ะ อยากได้ จะเอา ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาเงินผ่อนเอง เดี๋ยวต้องหาได้ สุดท้ายมันเหนื่อยมากครับ มันเหนื่อยแบบโคตรเหนื่อยเลยครับ แล้วก็มันจะไม่เหลือเงินมาใช้ชีวิตเลยอ่ะ มา มาสปอยตัวเอง มาแบบไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือแบบอยากไปเที่ยวเมืองนอก อยากพาแฟนไปเที่ยวเมืองนอก เฮ้ย ตังค์ไม่พอ ไปไม่ได้ว่ะ เพราะเงินมันต้องไปอยู่กับการผ่อนรถหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากพูดอันนี้ให้ฟังครับ บางทีความอยากของเรากับ กับสถานะ เขาไม่ใช่ ไม่ใช่สถานะดิ ความอยากของเรากับ กับความเป็นเราในเวลานี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่ารถที่ดีที่สุดสำหรับเรา มันคือรถที่เราสามารถที่จะดูแลเขาได้อย่างสบายๆ โดยที่เรา เอ่อ สิ่งนั้นเนี่ย ค่าผ่อนรถหรืออะไรก็ตาม มันไม่มาเบียดเบียนการใช้ชีวิตของเรามากจนเกินไป มันยังมีเงินเหลือให้เราได้ไปเที่ยว ได้เติมน้ำมัน ได้ขี่รถออกไปในที่ไหนก็ได้ที่เราอยากจะไป ได้พาแฟนของเราไปเที่ยวด้วย ได้พาครอบครัวของเราไปเที่ยวด้วย โดยที่เราไม่ต้องกังวลกับการที่ เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเงินไม่พอ อันนี้ต้องเก็บไว้ผ่อนรถ อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง รถที่ดีที่สุดสำหรับผมที่อยากจะบอกกับทุกคนก็คือว่า รถที่มันไม่สร้างภาระให้กับเรามากจนเกินไปหรือไม่สร้างเลยดีที่สุดเลยครับ ซึ่ง รถมอเตอร์ไซค์มันก็มีเยอะนะครับ มีหลากหลายราคานะครับ คันที่เราชอบมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับเราณเวลานี้ที่เราจะซื้อที่เราจะเอาภาระการผ่อนชำระอันนั้นมาไว้กับตัว เราพักมันไว้ก่อนได้ครับ เก็บมันไว้ในใจครับ เก็บไว้เป็นฝันของเราที่วันหนึ่งเราจะไปให้ถึงคันนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งผมก็มี รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้อยู่ในใจเหมือนกันว่าวันหนึ่งฉันจะไปถึง แต่วันนี้ผมก็มีภาระของผมที่ค่อนข้างเยอะ อยู่ ถ้าผมจะซื้อตอนนี้ถามว่าผมมีเงินดาวน์ไหม มีครับ แล้วผ่อนไหวไหม ไม่ ไม่ได้แล้วครับ มันตึงเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้น คิดดูดีๆนะครับ ก่อนที่จะซื้อรถคันไหนก็ตามนะครับ อันนี้ก็แชร์ให้ฟังแบบ ก็ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ เพราะว่า เอาจริงๆผมเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว แล้วก็ ในที่สุดสุดท้ายผมก็ไปไม่ไหว ผมก็ต้องยอมขายรถคันนั้น หรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งนั้นไป ด้วยราคาที่มันไม่ได้คุ้มค่ากับสิ่งที่เราเสียไปเลยครับ แน่นอนเราต้องขายขาดทุนครับ มันไม่มีทางได้เท่าทุน มันไม่มีทางได้กำไร จากสิ่งที่เราเสียไปตรงนั้นแน่นอนไม่มีทางครับ ยังไงก็ขาดทุน นะครับ หรือ ทุกคนอาจจะใช้วิธีเดียวกับผมนะครับ ก็ผมชอบคันไหนนะครับ ผมก็ดู YouTube ครับ ดูมันเข้าไปครับ ดูรีวิว ดูอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับรถคันที่เราชอบนี่แหละครับ ดูมันให้ฉ่ำไปเลยครับ คือผมก็ดูเหมือนกันฮะ ดู ดูทุกอย่างอ่ะ ดูทุกวันแหละนะครับ บางทีก็ดูแล้วดูอีก ดูแล้วดูอีก เก็บไว้เป็น เป็นแรงบันดาลใจในวันหนึ่งเราจะไป ถึงจุดที่ เราจะ ได้เขามาครอบครองนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ ดู เรื่องนี้กันดีๆนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่ง เอ่อ เอาความอยากขึ้นมานำหน้านะครับ ความอยากนี่น่ากลัวที่สุดเลยนะครับ มันน่ากลัวมากจริงๆครับ เราต้องเอาความจริงความเป็นจริงมาวางไว้เป็นอันดับแรก เอาหน้าที่ของเราภาระที่เรามีอยู่ สิ่งที่เราต้องทำขึ้นมาเป็นอันดับแรกครับ ของพวกนี้ มาทีหลัง นะครับ สำหรับผู้ชายรถมอเตอร์ไซค์มันก็ จะพูดว่าเหมือนของเล่นชิ้นหนึ่ง ผมก็ว่ามันไม่ใช่ของเล่นหรอกนะ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่รักของผู้ชายที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์สิ่งหนึ่ง นะครับ มันไม่ใช่ของเล่นสำหรับผมนะครับ ซึ่งสิ่งที่รักเนี่ย ยิ่งเรารัก เราก็ยิ่งมีความอดทนนะครับ เราต้องอดทนครับต้องรอจังหวะ รอจนกว่าจะถึงวันที่มันเป็นวันที่เราจะไปหาสิ่งที่รัก ของเราได้จริงๆแบบที่เราสบายตัว นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็ผมก็ขี่ของผมอย่างนี้แหละขี่ไปเรื่อยๆครับ เอ่อ อยากจะให้มันครบเร็วๆจริงๆก็อยากจะขี่ไปไกลๆเหมือนกันแต่ก็เวลาจำกัดครับเพราะว่า เอ่อ ออกมาขี่ก่อนนะครับแล้วก็นัดคุณภรรยา ทานข้าวกลางวันไว้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้อง ขี่กลับไปเจอคุณภรรยาที่ ร้านอาหารที่เรานัดกันไว้นะครับ ก็ ก็อย่างนี้แหละครับคือตอนนี้เวลาน้อยได้ขี่มอเตอร์ไซค์ น้อยมากครับไม่เยอะเลยนะครับโดยเฉพาะ Fat Boy นะครับ อย่าง Lambretta เนี่ยผมก็จะเอาออกไปขี่บ้างเพราะว่าผมขี่ไปทำงานผมขี่ Lambretta เนี่ยผมไปแบบสบายตัวกว่านะครับแล้วก็มีกล่องเก็บของท้ายรถมีกล่องใต้เบาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เก็บของเก็บของอะไรของผมได้สบายๆนะครับก็ ไปแล้วก็ไม่เครียดครับแต่ถ้า Fat Boy นี่ผมต้องเอาทุกอย่างยัดใส่เป้ผมแล้วก็แบกไปนะครับก็จะไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ นะครับ แต่ว่า Fat Boy เนี่ยเดี๋ยวก็เนี่ยตอนนี้ก็ใกล้จะ หนึ่งพันหกร้อย แล้วครับ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะเป็นการขี่ Fat Boy ไป เช็ค หนึ่งพันหกร้อย กิโลที่ศูนย์แล้วครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูเท่าที่ถ่ายได้นะครับผม โอเค ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ ทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคนได้รถที่ดี ที่ใช่ที่ถูกใจ สำหรับทุกคนในเร็ววันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ